ก็วันนี้มา สอยมะพร้าว หอมหอม นี่นะครับโอ้ มือถือรุ่นนี้ดีจัง ซูมได้ย่อได้ แล้วก็มา รีทางมะพร้าวมีมะพร้าวแห้งอีกต้นนี้ต้นตาย ตายแล้วยอดหักแล้ว เป็นมะพร้าวแกง เป็นสวนตรงที่คนมากลับรถกันบ่อยอ่ะสายหนึ่งตรงไทยน้ำยนต์ ก็ ว่าจะมา รีวิว บ้านนอกดาว บ้านสำเร็จรูปนั่นแหละ ก็ มันมี ห้องน้ำห้องครัวในตัว พอดีพายเรือมา เอาเรือมาจอดไว้ตรงด้านริมนี่ สวนของป้าแต๋ว ตรงเนี้ย โอ้ย ร้อนชีพหาย ก็ตรงนี้ปกติจะเดินเข้าด้านนี้นะครับ ขึ้นจากเรือมาก็เข้าตรงนี้เลย ประตูนี้ เกียรเดินใช้ซูมเอา นี่ครับมีรถขยะจอดตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามคลอง พอดี ลืมกุญแจ ประตูนี้ ลืม ก็เลยต้องเข้าประตูนู้นแทน มีฟักด้วย ฟักหรือแฟงไม่รู้ แล้วตรงนี้นะครับเป็นนี่ไทยน้ำยนต์ นี่แหละ ก็ กำลังดึงมะพร้าว เลยต้องมาถ่ายคลิปทิ้งไว้พอดีทุกทีไม่ค่อยได้ถ่ายกะมาเที่ยวนี้ เที่ยวแล้วก็หยุดไปสักอาทิตย์หนึ่ง นี่ บ้านน็อกดาวน์โครงอลูมิเนียม มีห้องน้ำมีหน้าต่างมีห้องครัวในตัวนี่เป็นลาน 300,000 ทอน10 บาท นี่นะครับ ประตูออก เดี๋ยวเข้าไปดึงทางมะพร้าวต่อ ไม่มีเวลารีวิวภายในมาก ถ่ายเก็บไว้ อ๋อ นู่นเขาไปยืนคุยกันอยู่นู่นแหละ เดี๋ยวเมมเต็มถ่ายไปแค่นี้แหละ อ๋อเพิ่งรู้ถ้าเป็นซัมซุงเนี่ยมันถ่ายวิดีโอมันซูมไม่ได้นะ โอเคครับสวัสดีครับ